ผมก็ผมนาย Shorty Bluejova กับ Immortal Prince เกมมือถือแนว Action Roguelike มุมมองจากด้านบนที่ใช้เวลาเล่นต่อด่านไม่นานเท่าไหร่ นอกจากการต่อสู้แล้วผู้เล่นยังต้องกลับมาที่หมู่บ้านเพื่อทำการซ่อมแซมเมืองด้วยนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกระบบต่างๆ เช่นการอัปเกรด การเปิดกล่องอะไรแบบนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการต่อสู้ของจริงเลยกันแล้วกันนะครับผม การโจมตีเนี่ยก็จะมีการโจมตีธรรมดาแบบนี้นะครับ และมีโจมตีหนักแล้วนะ คือกดค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วปล่อยจะโดนรอบตัวเลยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือข้างๆกันเป็นอาวุธขว้างนะครับ เอาไว้ขว้างใส่ศัตรูระยะไกลแหละ แต่ว่าต้องเดินไปเก็บด้วยนะ มันถึงจะกลับมาเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือการกลิ้งหลบหรือว่าการ dash นั่นเองครับ เมื่อจบแต่ละด่านเนี่ยต้องเดินไปเก็บไอเทมด้วยนะครับ ก็คือ buff นั่นเองตามสไตล์ roguelike เขาจะมีให้เราเลือกว่าเราอยากจะได้อะไรนั่นเองครับ เดี๋ยวผมเอาเป็น อันนี้ก็แล้วกันครับ เพราะว่าไม่ได้อยากได้ทั้ง 3 อันเลยแต่อันนี้มันระดับแรงไง อันนี้เขาบอกว่ายิ่งเราเสียเลือดจะยิ่งโจมตีแรงครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ คือควรจะมีเลือดเยอะๆไว้จะดีกว่า ยกเว้นท่านผู้ชมชำนาญแล้วอะเนาะ ส่วนพวกของต่างๆเนี่ยเราสามารถตีทิ้งได้นะครับผม มันจะมีทั้งกล่องสมบัติอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะ แนะนำว่าว่างๆก็ตีไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นคลิปรีวิวอะเนาะ ผมอาจจะไม่ได้ตีทุกสิ่งทุกอย่างนะ อันนี้บอกไว้ก่อน ถ้าเกิดเล่นจริงอะควรตีให้หมดเลย เพราะว่าบางทีมันก็จะได้รับพวกเลือดกลับมาด้วยนะครับ พวกไอเทม พวกเงินอะไรเงี้ย แร่ต่างๆ เอาไว้กลับไปพัฒนาบ้านเมืองอะไรแบบนั้นนะครับ โอเคเรียบร้อยเวลาโจมตีใส่ศัตรูตัวสุดท้ายจะมี slow motion ด้วยเนาะ รอบนี้เอาอะไรดี อันนี้ทำให้เราขว้างของได้2อันเนาะเฮ้ยอันนี้ดีกว่า เพราะว่าผมโจมตีธรรมดาบ่อยสุดไง ผมก็เลยอยากจะได้แบบความแรงในการโจมตีหรือว่าโอกาส crit มากขึ้น แต่ว่าในด่านนี้เขามีแร่ให้เก็บด้วยนะ อันนี้ก็เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนั่นแหละครับ โอเค คราวนี้มาดูที่ห้องต่อไปเป็นไง ระหว่างรอ monster นะฮะ ตีของเล่นเลยครับผม มาเยอะแบบนี้ชาร์จดีกว่าตั้ม สะใจดีครับผม เวลาโจมตีต้องดูด้วยนะครับ บางตัวเนี่ยมันจะสวนเราได้นะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราตีแล้วมันจะชะงักถอยไปเสมอไปทุกตัวไม่ใช่นะครับ โดยเฉพาะห้องหลังๆอ่ะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นตัวถือหอกใหญ่ๆเลยอ่ะ ดูปุ๊บก็รู้เลยว่าเก่งอ่ะ โอเค รอบนี้เอาอะไรดี อันนี้ก็แล้วกันเพิ่มอัตราคริ 5% นะครับ ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้ระบุว่าอะไร แต่คือมันจะบวกหมดเลยทุกสิ่งอย่าง จะไม่เหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมเลือกคือโจมตีปกติใช่ป่ะ ส่วนอันนี้คือชาร์จโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกอันนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าชาร์จโจมตีผมไม่ได้ค่อยได้กด คราวนี้จะเห็นว่ามันมีทางแยก2ทางนะครับ ซึ่งผมดูแล้วด้านขวาน่าจะดูดีกว่าเนาะ ด้านบนนี่ออร่าไม่ค่อยฟุ้งฟิ้งเลย อันล่างนี่ออร่าฟุ้งฟิ้งมากกว่าครับ เข้าห้องล่างดีกว่า เล่นมาแป๊บเดียวห้องที่4แล้ว คือมันใช้เวลาในการเล่นแต่ละห้องไม่นานครับ แป๊บๆจบแป๊บๆจบ ศัตรูไม่เยอะมาก ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตามสไตล์ roguelike ครับ เราจะได้ของบางอย่างกลับไปอยู่แล้วเนาะ เฮ้ยเอ้ย เล่นนะเขาดูก่อน นี่แน่ นี่แน่ ชาร์จรอเลยศัตรูเยอะ ตั้มชาร์จรออีก ตั้มสะใจดิอ่ะล่างมาแล้วโจมตีเอาแบบนี้ก็ได้นะหุ้ย อันนี้เจอแร่ครับ เอาไว้อัปเกรดเมืองนะแร่เนี้ยเฮ้ย เจอสมบัติด้วย โอเค หูย ได้อะไรมาเพียบเลยไม่รู้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บ buff ก่อนครับ ลืมเก็บ รอบนี้เอาอะไรดี นี่แล้วกันครับก็คือวิ่งเร็ว 10% เพราะว่าผมไม่ค่อยปาอาวุธครับผมไม่ค่อยถนัดชอบเข้าไปบวกระยะใกล้มากกว่า มาถึงห้องนี้ครับมีของให้ตีเพียบเลยครับสงสัยเขารู้ว่าเลือดเราน้อยไงแบบตีบ้างเฮ้ยจะได้ drop เลือดมาบ้างแต่บางทีเลือดก็ได้จากศัตรูเหมือนกันนะ ชาร์จรอเลยครับผมอุ้ยเริ่มมีศัตรูหลายประเภทแล้วครับ นี่แน่โดดทับไม่ใช่โดดทับโดดทุบโดดทุบไปดิสะใจดี ได้ตังกลับมาด้วยเยี่ยม นักธนูก็สบายสบายเฮ้ยอันนี้ตีทิ้งเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะระเบิดทีหลังครับตีเสร็จรีบหนีเลยนะเฮ้ยแล้วก็เมื่อกี้เจอตัวกอดถังระเบิดมาไอ้พวกหน่วยคามิกาเซ่มาแล้วครับผม ต้องระวังเลยครับ ชาร์จตีอันตรายครับ เนี่ยมันจะบึ้มด้วยนะ เอาเซ บึ้มต่อเนื่องบึ้มต่อเนื่อง นักธนูนี่ก็วิ่งหนีจังเลยโอเคเรียบร้อย เก็บแร่เก็บแร่ เก็บค้อนด้วยครับ เลือดด้วยได้พอดีเลยเก็บค้อนด้วยอันนี้โอ้โห buff ดีๆทั้งนั้นเอาไงดีเลยเนี่ย คืออันนี้เป็นการอัปเกรด buff ของเราหมดเลยนะครับก็เอาเป็นโจมตีธรรมดาแรงขึ้นกับอัตราคริมากขึ้นกันละกัน แต่พูดถึงหลังๆมาผมก็ชาร์จตีบ่อยแล้วเหมือนกันนะเนี่ยแล้วรอบนี้มีห้องเติมเลือดกับห้อง buff ห้อง buff แล้วกันเพราะว่าเลือดนี่ผมรู้สึกว่าผมยังโอเคอยู่ถ้าเลือดเหลือน้อยก็ไปห้องขวานะ นี่นะทุบตีอีกแล้วทุบตีอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่ทุบตีชาร์จตีชาร์จตีพูดผิด นี่แน่ นี่แน่ มาดิสะใจดีเหมือนกัน ตัวต่อไปมา มาสิครับผมมาสิครับมาสิครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วจะไปเล่นสายชาร์จตีแล้วเนี่ย หลังๆศัตรูเยอะ โอเคจบไปอีกหนึ่งด่านครับเพลินๆดีครับผม เอา buff เอา buff อะไรดีรอบนี้ ชาร์จโจมตีนี่ไงพูดถึงชาร์จโจมตีชาร์จโจมตีมาเลยจ้าเยี่ยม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  เฮ้ยมีคอนให้เก็บด้วยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ห้องต่อไปตกใจหมดเลยนึกว่าห้องนี้ drop 2อย่างเนี่ยเล่นมาด่าน6แล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง คราวนี้ชาร์จทุบทีเดียวนักธนูตายไปเลยครับ มาลาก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  เดี๋ยวชาร์จทุบแถวที่ระเบิดด้วยให้มันระเบิดใส่ตั้มสะใจสะใจ สะใจครับผมนักธนูไปไหนเรียบร้อย เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ ค้อนเอามาไหนดีชาร์จตีแล้วกันเนาะ อ้าวไม่มีชาร์จตีเป็นคำเอาเป็นอัตราคีแล้วกัน <laughs> เริ่มสะใจแล้วโอ้โหคราวนี้ เอาอะไรดีเนี่ยเอาสีเขียวแล้วกันสีเขียวสีเขียว มันมี2แบบครับสีฟ้ากับสีเขียว ชาร์จรอเลยชาร์จรอเลย นักธนูก่อนเลยอุ้ยด่านนี้มีกับดักด้วย ลากลากลาก แล้วก็ปั๊มสะใจครับผมแต่นักธนูมันวิ่งหนีผมวะ แล้วไงล่ะแล้วไงล่ะ พอติดคีย์และสะใจมากเลยกระโดดทุบที่500เอ้ยตัวระเบิดมา ตัวระเบิดไม่ต้องตีมันก็ได้นะเนี่ยนี่ไงนี่ไงตัวขวานผมพูดผิด ที่ผมบอกว่าต้องระวังมันสวนอ่ะไม่ใช่ตัวหอกไว้ตัวขวานเว้ยเนี่ยเห็นว่ามันเดินดุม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 มาเลยไม่ชะงักด้วย นั้นชาร์จตีจากระยะไกลเอาก็ได้นะ เพื่อความปลอดภัยครับ เนี่ยดูดินะ เราเดินตีใส่มันระวังมันสวนหน้าหงายเลยครับ อันนี้ buff อะไรเนี่ยอันนี้มัน buff เกี่ยวกับธาตุหินหรือว่าธาตุดินทั้งนั้นเลยฮะอันนี้คือ dash โจมตีความแรงบวก 15% นะครับแล้วเขาบอกว่าการ dash เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะสะท้อนใช่ไหมเขาใช้คำว่าสะท้อนเลยนะไม่ใช่มีโอกาสแสดงว่าเจอนักธนู dash ใส่มันก็จะสะท้อนกลับไปได้เลยนะเนี่ยส่วนอันนี้ก็คือเวลาขว้างอาจจะกลายเป็นการขว้างหินครับ damage บวก 15% ส่วนอันสุดท้ายก็คือลด damage ทุกอย่างที่เราโดนเลย 10% งั้นเอาอันขวาสุดกันละกันเข้าสู่ห้องที่8แล้วครับผมมาลากทุบเหมือนเดิมตั้มอุ้ยนักธนูเยอะอุ้ยโอ้โหโดนแล้วดอกแรกใช่ป่ะตั้งแต่เล่นมานี่โดนดอกแรกเลยปะเนี่ย แป๊บนึงวิ่งตามก่อน นักธนูนี่แผ่วพราวจริงๆอาร์ตรอเลยครับ ตัวขวานมาไหมห้องนี้ไม่มีตัวขวานงั้นก็เอานักธนูโดนไม่โดน อ้าวแล้วพวกมันโดนกับดักกันเองด้วยเพิ่งรู้เลย <laughs> ว่ามันโดนกับดักกันเองด้วย นี่เนี่ยเอ้ยมันง้างแล้วมันง้างแล้วอุ้ยโอ้โหผมยังเดินมาโดนอีก ถอยถอยถอย โอเคเรียบร้อยห้องนี้ก็จะตึงกว่าหน่อยนะครับดู buff สิ มีโอกาสหลบได้ 3% ลด cooldown ในการ dash เอาโอกาสหลบดีกว่าผมไม่ค่อย dash เลยครับ แล้วก็มีนี่ด้วยนี่เงินด้วยเงินด้วยโอเค ไปส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องรองสุดท้ายแล้วนะครับตอนแรกที่ผมเล่นนะผมงงมากเลยทำไมผมเก็บกล่องนี้ไม่ได้สักทีวะกล่องเนี้ยมันอยู่ด้านหน้าเราตลอดเวลาทำไงวะอ๋อที่ไหนได้มันแค่บอกเฉยๆว่าห้องสุดท้ายเป็นห้องบอสแล้วไม่ต้องตกใจตรงนี้นะส่วนนี้คือจะเป็น buff ให้เราซื้อได้นั่นเองครับดูด้านซ้ายบนเรามีเงินอยู่ใช่ไหมอยากจะซื้อ buff อยากจะเติมเลือดอะไรก็เต็มที่ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมซื้ออันนี้กันละกันนี่ เอาเป็น เวรกรรมไม่มีอะไรที่ผมอยากได้เลยเอานี้แล้วกันอะ โอเคไปเต็มลุยบอสได้แล้วครับมา บอสแล้วครับผม โอ้โห นี่มัน Pusher ชัดๆ <laughs> แหม skip เลยครับขี้เกียจอ่าน แล้วก็ Butcher จริงๆครับ เอ้ย dash หลบก่อนผมว่าชาร์จตีเอาดีกว่าไหม เฮ้ยมันมีเหนื่อยมันมีเหนื่อย งั้นผมต้องเริ่มขว้างอาวุธละ นี่เนี่ย มันเหนื่อยเนี่ยต้องเข้าจังหวะมันเหนื่อยอุ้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 ยโดน81ติดคีด้วย ต้องใช้ชั้นเชิงสูงมากครับเพราะว่า มันโจมตีเร็วครับงั้นก็ต้องอย่างเงี้ย อุ้ยโอ้โห โอ้โหยาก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 งั้นก็ต้องอย่างเงี้ยครับชาร์จตีไว้พอมันเข้ามาใกล้ๆก็โดดทุบ ยากครับยากอุ้ยแลกกันไปผมโดนได้อีกทีเดียว ค่อนข้างท้าทายเลยครับผมในที่สุดก็ได้กล่องจนได้ครับ เรียบร้อยครับผมเกมนี้มันไม่ได้เล่นแบบไม่รู้จบมันจะมีเป็นด่านๆนะครับอันนี้เราก็สามารถกลับไปที่เมืองได้แล้ว และในเมืองเนี่ยมันจะมี quest อยู่ด้วยนะท่านผู้ชมดูลูกศรก็น่าจะเห็นแล้วเนาะเขาจะมีบอกเลยว่าต้องไปไหนบ้างถ้ามี quest คุยก็แวะมาคุยกับ NPC หน่อยนะครับดูซิว่าเขาให้ทำอะไรหรือบางทีเขาก็จะสอนอ่ะเวลาระบบใหม่อะไรเปิดมาอะไรเงี้ยนะก็ลองอ่านๆดูกันละกัน ยกตัวอย่างคนนี้เนี่ยเขาจะสอนเรื่องของการเปิดกล่องครับซึ่งมันต้องรอเวลาด้วยนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆจะสามารถเปิดได้เลยอ่ะนี่ก็ต้องรอ cooldown กันไปนะครับส่วนอีกคนนึงด้านซ้ายคนนี้เป็นคนแรกที่เราช่วยมาเลยครับคนนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดนั่นเองครับซึ่งอัปเกรดได้2ฝั่งเลยฝั่งซ้ายนี่คืออัปเกรดเลเวลจะทำให้ HP เรามากขึ้นพลังโจมตีมากขึ้นและทำให้เราสามารถอัพด้านขวาได้ด้วยคือถ้าเกิดเราอัพเลเวลไปไม่ถึงมันก็จะไม่สามารถอัพได้มันจะถมดำอยู่เห็นไหมครับอันนี้คือเลเวลผมยังไม่ถึงก็ยังอัพพวกนี้ไม่ได้ส่วนในนี้คือการอัพ status พื้นฐานนั่นเองเช่นเลือดโจมตีนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็จะมีสีม่วงที่เป็นโจมตีพิเศษถ้าเกิดใครเล่นสายขว้างก็อาจจะมาอัพด้านล่างก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นสายขว้างอาวุธเนี่ยก็ไปอัพบนๆก่อนก็ได้ครับอันนี้คือตีด้านหลังจะแรงขึ้น 20% ทีนี้มาดูกันว่ากล่องที่เราจะรอเปิดเนี่ยมันได้อะไรครับมับ ก็ได้หินที่ไว้ใช้ในการอัปเกรดเมืองเนาะแล้วก็ได้พวกรองเท้าด้วยนะครับแล้วก็ผ่าน quest ด้วยรับรางวัลก่อนส่วนของที่เราได้มาก็ดูด้านซ้ายบนครับตัวเกมสอนพอดีว่าเราสามารถที่จะเอาของเนี่ยที่เราได้เลยมาติดตั้งในที่นี่นั่นเองครับแล้วของพวกเนี้ยมันจะมีระดับความ rare อยู่ด้วยเนาะอันนี้เป็น common ใช่ป่ะถ้าเกิดว่ามันเลื่อนขึ้นระดับที่มันสูงขึ้นกว่านี้ได้เนี่ยมันก็จะมี status ที่มากขึ้นนั่นเองครับแล้วผมแอบเห็นนะครับว่าเดี๋ยวพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถซ่อมเมืองได้มากกว่านี้ใช่ไหมมันจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับ blacksmith ด้วยน่าจะเป็นอันนี้แหละที่จะทำให้เราอัปเกรดพวกอาวุธหรืออะไรได้แต่ว่าตอนนี้ผมยังเล่นไม่ถึงเท่านั้นเองครับโอเคอ่ะงั้นก็ก่อนจากลากันไปครับเราไปดูตั้งค่ากันดีกว่าอยู่ด้านซ้ายบนใกล้ๆกับ Inventory นั่นแหละ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็ด้านซ้ายบนเลยครับผมไม่ค่อยมีอะไรครับมีแค่เสียงการสั่นภาษาซึ่งก็ไม่มีภาษาไทยนะครับมีแค่อังกฤษกับรัสเซียเนาะส่วนนี้ก็คือ video setting หรือว่ากราฟิกนั่นเองผมเคยปรับ high แล้วนะมันก็ดีดกลับมา auto ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน